เอานี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่เก็บสายไฟนะครับ นี่ครับทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ทำเองนะครับ ถ้าขาย
ที่ห้อยสายไฟอย่างเฟี้ยว
เออ ถ้าขายก็ไม่แพงนะ
อันอันละสิบบาทยี่สิบบาท
ห้าสิบบาท
แพงเกิน
ไม่แพง เดี๋ยวจะมาติดให้ดูครับ เอาเอาลืมกดแล้วกดแล้วให้ดีๆนิ่งๆนี่กดแล้ว นี่ครับ จะเก็บสายไฟนะครับ ตรงนี้ใส่น็อตนะครับ ตรงนี้เอาหอยหน่อยบัง
ต
เออี หมุนไหม
เห็นเป็น อ๋อแล้วเราขยายกล้องให้ครับ นี่ครับ หมุนอย่างเฟี้ยว
อุ๊ย โอ้โหหมดเลย หมดเลย อุ๊ย โอ้หมุนยากแท้
มันแข็งต้องถ้าเกิดมีสว่านนี่ก็ดีนะ กูไม่เห็นว่าหมุนอ๋อนี่นะ เออ อ่า นี้สับเขาแล้วเนี่ย อะไรวะ อ่า
ไม่หมุนตามนี่ถู
นี่คือที่ใกล้แน่นแล้วนะ มันไม่มีจริงไหมน่ะ โรงแรมทำไมวะ
ใคร เอา ตรงๆแม่เอา
อ๋อซื้อมาส่ง
อืม เอาดูนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ทำตัวล็อกเลยนะครับ นี่ นี่
เออเฟี้ยวอ่ะ
อืม
งั้นผมลองทำให้ดูนะครับ
เดี๋ยวจะใส่สายให้ดูนะครับ
เนี่ยถ้าเกิดเราจะใส่ฝาด้วยเราก็ดึงพอเสร็จแล้วก็ปล่อย ดีนะครับน่ะคนทานแข็งแรง แข็งแรงจริง ไม่แข็งแรง เราไม่ทำมาเอาเอาลองใช้สายไฟมาเอา
เดี๋ยว ไปดึงแล้วนั่นหรอ
ได้จริงๆ
นี่นะสายไฟสอง
รู้ลืมกด กดแล้ว
ม้วนแล้วม้วนแล้ว ใส่
แค่นี้ ง่ายดายมาก
นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ
ไม่ยาก
สุดยอดเลยครับ
ถ้าเราจะใช้เดี๋ยวข่าวนี้เราก็ดึง
เอออย่าไปดึงแรง
เดี๋ยวข่าวนี้เราก็ดึงออก
อืม
พอเก็บเก็บ
โอ้ มุ่นใจอยู่เนี่ย
ได้จะไป
อืม
นี่ก็คือถังน้ำฟรี
เออพอแค่นี้